ตอนนี้กำลังมาติดตามช้างแม่สร้อยนะครับกับชุดจิตอาสาเฝ้าระวังช้างนะครับ
ครับสวัสดีครับผม
วันนี้เรามา ติดตาม
ติดตามกลุ่มช้างป่าของแม่สร้อยช้างป่าชุมพรครับผม อยู่ในซอยกำยา หมู่สิบสามเกล่าตำบลลับล่ออำเภอท่าแซะจังหวัดชุมพรครับผม
ช้างยังอยู่ที่นี่ใช่ไหม
อยู่ที่นี่เมื่อเช้ายังผลักดันเข้าป่า ตอนเช้าตอนแปดโมงช้างเข้าไปอยู่ในนี้อันนี้มาสังเกตการดูว่า เขาจะออก หรือไม่ออก วันนี้ เพราะว่าออกได้ทางเดียว คือทางนี้
เมื่อคืนนี้พี่โรมอยู่จนแจ้งใช่ไหม
อยู่แจ้ง
อย่าลืมติดตามช่องพี่โรมด้วยนะครับจะโรมหานนอกนะครับทาง
ครับ หานนอก
YouTube Live นะครับ ก็เป็นจิตอาสา
จิตอาสาครับจิตอาสา
เป็นคน รักธรรมชาติ
ครับ
เฝ้าติดตามช้างแล้วก็ ช่วยผลักดันช้าง
ครับ
มานี่หลายเดือนแล้วนะกี่เดือนนะเนี่ยที่เข้ามาถ่ายช้างเนี่ย
โอ้
ห้าหกเดือนได้มั้ง
ได้แล้วได้แล้ว
ตั้งแต่เดือนมีนา
โอเคมีนานี่ก็
เนาะ พร้อมๆกันเนาะ
พร้อมกัน
ตกลงผมกับพี่ใครมาก่อน
ไม่
ไม่แน่ใจใช่ไหม
คงเออมาพร้อมกันเดือนเดียวกัน
น่าน่าแต่พร้อมกันนะเจอกันวันนั้นเนาะมาถ่ายเนาะ
อ่า
ก็เรียกให้มาถ่ายด้วยกัน แต่วันนี้ช้างอยู่นี่ที่นี่แน่นอนเลย เขาเรียกว่าซอย
ซอยกำยา
กำยาเหรอ
กำยา
โอ้ผมบอกผมบอกผิดเลยผมว่าจำยาจำยา
นั่นแหละคล้ายกันไม่ไม่ไม่เป็นไร
คล้ายๆ กำยา
กำยา
นะครับช้างยังอยู่ที่นี่นะครับ
ที่อยู่
ตอนนี้ อ่าเรา
แต่เขาอยู่ในร่องคลองนะครับ
ลองของอยู่เนาะ
ร่องคลอง
เราอยู่จุดปลอดภัยอยู่
แต่ถ้า
เดี๋ยว ถ้ามีช้างออกมาได้จะถ่าย
ถ้า
ให้ดูนะครับ
เราดูเราก็ต้องถอยออกไปดู
ครับผม ถ้าเข้ามาแล้วก็ขยับถอยออกข้างนอก
แต่ถ้า
อรอเพื่อนๆเพื่อผลักดัน เข้าไปอีกทีหนึ่งนะครับ ขอบคุณที่ติดตามช่องนะครับผมขอบคุณนะครับ
ครับครับครับสวัสดีครับผม